พ่อไปบ้านเลย
เอามาโอ้โห
ไม่รู้
โยมจุกโยมจุกโยมจุกพาโยมมาเล่นมารับของโยมพาพาโยมมาเล่นมารับของ
มีมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
โยมเล็ก
มี
มามารับของมา
นาเล็ก
โยมโยมสมจิตมา
นาเล็กมาดิมารับของ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
นาเล็กมา
ต้องรีบทำรีบทำ
โยมจุกพาพาพาโยมมาเล่นมาพาพาโยมโยมโยมพาพาโยมสมจิตมาด้วยนะโยมเอ๋โยมเอ๋ไปยัง
ป้าจิตค่ะป้าจิตมารับของแล้วเลย
มามามาแล้วมาแล้ว จุงหน่อยจุงหน่อย
จะให้
จุงหน่อยจุงหน่อย
จะให้พี่หิ้วปีกไปเหรอ
เออจุงหน่อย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 
พี่จูง
ผู้ใหญ่
ใช่ที่ใส่ไปงานที่ไงที่ใส่ไปงาน ตอนอะไรอ่ะ ตอนที่ก็หาเงินสร้างคนช่วยคนอะไรนะน้ำท่วมเมืองไทย
เก่าจะเอาหมดเลยเนี่ย
ยกย่างเลยให้โยมนะ
นี่กำไรของเด็ก
จะเอาหมดเลยเนี่ย
ใส่หลายๆอัน